ค่ะ ส้มโอเนาะค่ะ พันธุ์ขาว อิหยังนี่ล่ะ ป้าตุ้ยก็จำบ่ได้ มันแบบเป็นชื่อใหม่ บ่เคยได้ยินเนาะ พันธุ์ขาวอิหยังนี่ล่ะเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยแล้วค่ะ นี่ล่ะ หน่วยมาจากเพิ่นนั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีกะสิมาเลี้ยงให้เพิ่นใหญ่เพิ่นโตเนาะค่ะ นี่ ทรงพุ่มทรงดอกเพิ่นก็งามเด้ค่ะ ทรงพุ่มทรงดอกเพิ่นก็งาม ป้าตุ้ยกะปีกะสิมาเลี้ยงเพิ่นให้เพิ่นใหญ่เพิ่นโต ให้ได้กินหน่วยกินนั่นเพิ่น นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สิได้กินหน่วยบ่ค่ะ สิได้กินหน่วยบ่ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สิได้กินหน่วยบ่จ้า นี่ ถ้าหน่วยใหญ่หน่วยโตแล้ว สิเอาไปแจกพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ค่ะ มีสองต้นพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สองต้น นี่อีกต้นหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่งก็กำลังงามพ่อแม่พี่น้อง อันนี้พันธุ์ไอ้นั่น พันธุ์อีหยังก็ล่ะ อันป้าตุ้ยก็ลืมชื่อเพิ่นแล้วจ้ะ นั่นล่ะ อันนี้ก็พันธุ์ดีอยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นใหญ่เพิ่นนั่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็สิได้กินหน่วยกินหยังคือกันล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย งามงามงาม ทรงพุ่มทรงหยังเพิ่นก็งามสวยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ขนาดบ่ทันได้เป็นหน่วยเป็นหยังเด้อ นี่ยังงามยังนั่นพ่อแม่พี่น้อง งาม ทรงงามค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ทรงงาม คันเป็นหน่วยขึ้นมานี่ โอ้ สิงามหลาย พ่อแม่พี่น้อง สิงามหลาย งามหลายค่ะ นี่ล่ะ สิเฮ็ดให้คนแถวนี้ได้เห็นได้ฮู้ว่าป้าตุ้ยกะปีปลูกผลไม้ ผลหมากรากไม้ใน เข่ง กระถางเข่งก็ได้กินหน่วยกินหยังเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คนสิได้ฮู้ บ่แม่นเฮาสิมาปลูกแต่ลงขี้ดิน ทุกมื้อนี่ทันสมัยแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ทุกมื้อนี่ทันสมัยแล้ว เฮาปลูกลงเข่งก็ได้กินเนาะ สามารถได้กินหน่วยกินหยังได้ พ่อแม่พี่น้อง สามารถกินหน่วยกินหยังได้ค่ะ นี่แหละ คือกันกับเนี่ย ต้นนี้แหละ พ่อแม่พี่น้อง นี่ป้าตุ้ยกะปีซื้อมา เพิ่นก็ปลูกใส่เข่งคือกันเด้ เข่งน้อย พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ปลูกใส่เข่งน้อย ป้าตุ้ยกะปีก็มาเปลี่ยนเป็นเข่งใหญ่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ป้าตุ้ยกะปีก็มาเปลี่ยนเป็นเข่งใหญ่ นี่ล่ะ เดี๋ยวหน่วยนี่สิใหญ่ สิได้กิน พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สิใหญ่ สิได้กินเนาะ ค่ะ จ้า